ดู
นี่บรรยากาศ บรรยากาศริมลำธารนะครับวันนี้
เอ้ย
แคมปิ้งริมลำธาร
เฮ้ยมันอาชีพ อาชีพ อาชีพ ชีพ
สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที
สิบหก
หกนาฬิกายี่สิบหกนาที
เพื่อ
เราอยู่กันที่สวนผึ้ง นั่งเล่นลำธารที่ไหนสวนอะไรนะ
ทาริมทานอะไรสักอย่างอ่ะ
ล่มไม้ริมธาร
พี่เขาจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้นะ
ไปกันต่อ
จำชื่อก็
วิดีโอวิดีโอทุกคนเราจะฟังเสียงน้ำ
เย้
มีใจ ใจไม่กลัวเลย ไป
พี่โก
เฮ้ยระวังล้ม
นี่นะโดน ไอ้ไอ้โดนน้ำไม่ไอ้โดนน้ำไม่กลัวหรอกกลัวล้ม
เย้
เดี๋ยวต้องไปงมหาอีก
แปดนาฬิกาสิบห้านาที
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ตอนนี้เราอยู่ เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งกะเหรี่ยงพม่า
ฝั่งนี้กะเหรี่ยงพม่า
นี่ฝั่งไทย
นี่ฝั่งไทย
ข้างหลังคือช่องแคบทาง
พี่เล็ก
ข้างหลังชื่อช่องแคบมีเป็ด
ธรรมชาติ มีเป็ดด้วย
อยู่หนึ่งฝูง
อามีดีใจ
แต่มองไม่เห็นเป็ด
วันนี้มา meeting
อ๋อไม่
ประจำกลางปีช่วงเข้าหน้าฝน
อันนี้ก็เรียกอะไรทัวร์ปุ๊บปั๊บเหรอ
ปุ๊บปั๊บทัวร์
ปุ๊บปั๊บทัวร์
ปุ๊บปั๊บทัวร์ใช่ไม่นัด
นัดเมื่อวานไปวันนี้
ใช่
ไม่ได้นัด